เปิดภาพพิธาหน้าเครียด เดินออกที่ประชุมสภา หลังมติกกต.ชงหุ้น ITV ไปศาลรัฐธรรมนูญ รายงานล่าสุด พิธา ลิ้มเจริญรัตน์เดินออกจากที่ประชุมสภา หลังกกต.ส่งเรื่องหุ้น ITV ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย จากข่าวด่วน กกต.เชือดพิธา ลิ้มเจริญรัตน์มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ฟันพ้นสสปมถือหุ้น ITV โดยล่าสุด กกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เสนอรายงานของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีมีหลักฐานปรากฏว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดในวันสมัครรับเลือกตั้งอันเป็นลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบสอง วรรค สี่ ให้ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาในวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก